ผู้เฒ่าผู้แก่นะ เขาพูดภาษาแบบคำเมือง มาอย่างมาเยะอย่างนั่น
ผมว่าจริงๆผมว่าผมไม่ได้ชอบวิ่งเทรล
Things you always dare to dream of are not always what they seem.
คือเป็นคนที่ โตมากับ ลำห้วยภูเขาต้นไม้อะไรเงี้ย
คือเราก็ผูกพันอยู่กับที่ของเราอะเนาะ
ภูเขาใช่ครับ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่แค่หลับตาก็เห็นแบบเหมือนเห็นภาพในจินตนาการ
อืมอืม
ก็เลยอยากกลับมาหามัน
Not often we can see the beauty in the pain.
นี่เขาแล้วเขาก็ปั่นด้วยหน้าแข้ง
ปั่น ค่ะปั่นด้วยลำแข้งค่ะ
เหมือน reset ทิ้งหมดเลย เราพาตัวเองมาอยู่จุดๆเนี้ยเหมือน reset ความรู้สึก ที่มันแย่ๆออก ไป
I know it weighs a ton, but baby, you'll be fine. You'll be fine.
แต่ละฤดูก็ไม่เหมือนกันนะ
อืมอืม
ที่ป่าที่บ้านผมเนี่ย
ค่ะ
คือชุมชนเนี้ยป่าที่เนี้ยภูเขาทั้งหมดที่เนี้ย
ค่ะ อืม
อ่ะเอาเป็นว่า พื้นที่จังหวัดน่านนะส่วนใหญ่อะเป็นภูเขา
ค่ะ ค่ะ
60%เนี่ย60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นภูเขาแล้วมีชุมชนอยู่ทั้งหมด
อืม อืม
เว้นระยะจาก บ้านผมเนี่ย
อืม
10รัศมี10กิโลเนี่ยมีชุมชนอยู่หมดเลย
อืม
แล้วก็ สามารถต่อเนื่องไปแต่ละชุมชนได้หมดเลยครับ
อ่า
แล้วก็ เนี่ยมันมีเส้นทางเดินธรรมชาติที่มันต่อเนื่องกันหมดเลย
ค่ะตรงนี้ก็เป็น บ้านจำลองเก่าของชุมชนมะบริค่ะ
อืมอืมอืม
ที่สมัยก่อนเขาอยู่ในป่าเขาก็จะใช้
อืม
วิธีการทำบ้านลักษณะแบบเป็นเพิงค่ะส่วนมากอันนี้เขาใช้ใบเต๋า
เต๋า
ค่ะที่ทำจากลูกชิดค่ะ
อืม
มะบริแปลว่าคนป่าค่ะคนที่อาศัยอยู่ในป่าบางคนอาจจะเรียกว่าผีต้องเหลืองต้องเหลืองอะไรแบบนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า
ที่อยู่กับป่า อืมอืมอืม อืมอืมอืม
บางครั้งเหมือนคุณเรียกชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ผิดค่ะ สมัยก่อนที่มาบริอยู่ในป่าก็จะมีสัตว์หลายๆชนิดที่อยู่ในป่าเขาก็จะนอนตะแคงแล้วก็หูได้ยิน
อื ม
ว่ามีสัตว์เดินหรือว่าคนเดินนี่ค่ะเขาก็แบบจะลุกขึ้นมา เป่าไฟหรือว่าพยายามฟังเวลาอยู่ในป่าค่ะ
อ่า
ในป่านะคะเวลาที่มาบริมีเหตุการณ์ต่างๆเราถึงจะย้ายนะคะไม่ใช่ว่า หลังคาใบตองเหลืองแล้วเราย้ายไม่ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าคนอื่นเข้าใจว่าคำว่ามละบริ คือเป็นชื่อกลุ่มชาติพันธุ์เรียกตั้งแต่ สมัยดั้งเดิมแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมค่ะเราก็เลย อยากเก็บวิถีชีวิตหรือว่าเป็นหัตถกรรมของเอกลักษณ์ของมะบริคือไม่อยากให้ถูกลืมไปนะคะเราอยากให้สอนต่อๆให้กับเด็กรุ่นใหม่นี่ค่ะ
อืมอืมอืม อืม
ค่ะ
นี่คือวิถีชีวิตที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมและสำคัญที่สุดของพี่น้องชาวมะบริ หลังจากที่บอกลาพี่ลิน เราก็มุ่งหน้าสู่จุดหมายต่อไป คือบ้านผาเวียง หมู่บ้านของชนเผ่าลัว นับเป็นครั้งที่สองแล้วที่เราได้กลับมาสัมผัสกับเนินเขาที่นี่อีกครั้ง ภาพในอดีตที่เราเคยขึ้นมาตรงจุดนี้ด้วยสองเท้าและแรงกำลังของตัวเอง จากการลงงานวิ่งในสนามอัลตร้าเทรลน่านเมื่อหลายปีก่อน ก็หวนกลับมาให้นึกถึง แต่ต่างกันตรงที่ครั้งนี้เรามีเวลาที่จะหยุดผูกมิตร พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านผาเวียง ที่คุ้นเคยกับนักวิ่งเทรลเป็นอย่างดี
แต่เราก็งงๆเอ๊ะ เขาเดิน เราขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อผ่านนักวิ่งอะไรอย่างงี้
ผ่านนักวิ่ง
เออเออ
แล้วทำไมเขาไม่เอารถขึ้นมาเที่ยวบ้านเราเขาเดินขึ้นมาทำไม เขาทำอะไรกันเนี่ยอยู่ๆก็วิ่งบนดอยเนี่ย ตอนนั้นน่ะก็ ไม่ค่อยจะเข้าใจนะไอ้วิ่งเทรลวิ่งอะไรพวกนี้วิ่ง ชาวบ้านเขาบอกเขามา วิ่งหรือเขามาเดินมากันเยอะกันแยะ ทำไมเขามากัน ขนาดเราอยู่บนดอยเดินยังเหนื่อยเลยเขามาวิ่งทำไมอ่ะเนี่ย จู่ๆก็มีคนวิ่งคน
ใครก็ไม่รู้ นักวิ่งมาวิ่ง
ใครจะไปรู้แล้วว่ามีนักวิ่งมาอย่างเงี้ย
อย่างนั้นละวิ่งได้ประมาณ20โลมั้งนอกนั้นก็คือแบบทุกข์ทรมาน
เมื่อมีผู้หญิงแซง
The sun's down, we must hurry. It's all begun. Don't wanna miss our chance to make it alright. Like we couldn't do last time.
เขามาถึงจุดนี้เขาบอกว่าวิ่งไม่ไหวแล้ว ขอมอเตอร์ไซค์กลับ
<laughs>
หลายคนบางครั้งก็ รถยนต์ 5-6 คนก็รถยนต์ขึ้นรถยนต์ไปส่งเลย
มาทำอะไรเนี่ย
ตอนนั้นลงงานไหนคะ
งาน UTN คือยังวิ่งไม่เป็นเลยนะลง 50เลยครับ
อ๋อ เออ อืม
เราเล่นฟุตบอลมาก่อน
อืมอืมอืม
ลักษณะ การก้าวมันไม่เหมือนกันการออกแรงการใช้สะโพกอะไรเงี้ยครับต้องไปเรียนใหม่หมดเลยครับ
อืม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 
Bring me up higher.
ทีนี้ก็หาข้อมูลเลยฮะ
ค่ะ
หาข้อมูลเปิด YouTube ดูเฮ้ยนี่มันทางของเราเลยนี่หว่า
นี่มันทาง ก็คือหลังจากนั้นก็คือเปิดโลกเราเลยใช่ไหมว่าเราเอ้ยเราควรจะมาวิ่งมาลองดูกับโลกของเทรล
ชีวิตเราจะคุยเรื่องวิ่งตั้งแต่
อืม
ใช่เราก็ศึกษาจากที่ไม่รู้เกี่ยวกับการวิ่งเลยนะครับ
อืมอืม อืมก็เริ่มแบบ
ซื้อ treadmill มาเลยเพื่อมา
โห
ทำรอบขา
ก็จริงจังนะเริ่มทำ
จากที่วิ่งไม่เป็นตอนนี้จากวิ่ง pace ถ้าสัก10โลจากวิ่ง pace 3กว่าได้
โห
เคยวิ่งผ่านไอ้ทุ่งหญ้าที่มีดอกไม้ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าวิ่งผ่านทุ่งข้าวอ่ะ
อืม
ที่มีกลิ่นหอมๆอ่ะ
อืมอืม
คือพวกไอ้หินซ้อนหิน ไอ้หินอวตารพวกเนี้ย
อืม
ที่เคยลงเพชรลงลายกันเนี่ยหินอวตารเนี่ยเคยลงไปดูกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ถ้าไปตรงนั้นเนี่ยวันนี้จะเจอแล้ว
อืม
นักวิ่งที่เคย ผ่านมา ส่วนมากไม่ค่อยจะวิ่งกันเท่าไหร่หรอก ถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> ขึ้นมาประมาณสัก 3,000 กว่าคนอ่ะ
อ้าว
เต็มตั้งแต่โค้งนู้นเลยมานี่เลย ปีแรกๆปีน่าจะปี 60อ่ะ เกือบ 4,000 กว่าคน
อืม
เขาพิสูจน์ร่างกายของเขาไงเขารู้ว่าเขาก็ต้องทดสอบร่างกายของเขาว่า
อืมอืม อืม
ร่างกายของเขาพร้อมหรือไม่พร้อมเขาก็จะรู้ละ เราลองวิ่งดูดิในจังหวัดน่านในประเทศไทยยังมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องรู้มั่ง
และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเทรลมากเลยคือ เวลาเรามาอยู่ตรงเนี้ย เราจะอิสระจากทุกอย่างในความรู้สึกผมนะ
อืมอืมอืม
เราจะอิสระจาก การงาน จากความคิดทุกอย่างที่มันรุมเร้าเข้ามาในตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย
อ่า ค่ะ
เราทำงานเรา ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันจะดาหน้าเราเข้ามา
Everybody has their job, 9 to 5, and getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future might bring. I hold my breath, waiting for someone to knock at my door, telling me there is more waiting for me. Whoa.
ผมว่าจริงๆผมว่าผมไม่ได้ชอบวิ่งเทรล ผมชอบ พาตัวเอง ไปอยู่กับบรรยากาศที่อยู่บนดอยการที่จะพาตัวเองไปอยู่จุดๆนั้นน่ะ
อ่า
เราก็ต้องทำการแบบ ฟิตร่างกายตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
นะฮะกว่าที่จะพาตัวเองไปถึงจุดๆนั้นได้ครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งสวยเนาะบรรยากาศมันก็จะยิ่งดี
อืม
มันเลยมีความรู้สึกว่ามันไปแล้วมันสบายใจเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ชอบเป็นพิเศษ
จะมีไกด์ คนไทยค่ะ
อืม
ที่เขาพาเข้ามาค่ะ
อืมอืมอืม
อย่างพี่ติ๊กมีเพื่อน นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวบ่อยมากค่ะ
อืม
ที่เห็นได้ชัดๆเลยคือโรงแรมทุกครั้งที่จัดงานวิ่งที่ตัวอำเภอปัวเนี่ย
อืม
โรงแรมในเขตอำเภอปัวที่ช่วงที่ไม่ใช่ หน้า high season จะเห็นได้อย่างชัดเลยว่ามันจะเต็มทุกที่เลยหาที่พักยากมาก
ถ้าน้องๆสนใจมาอยากมาวิ่งเราก็เตรียมสถานที่ให้ได้ค่ะแต่ว่าพี่ก็ห่วงเพราะว่า
ค่ะ
ชันมาก จริงๆหนูว่าคนพาไม่ไหว พี่ว่านะ
อ๋อคือมันต้องมีคนพาไปด้วยใช่ไหม
อย่างเช่นตัวพี่ใช่ไหมไปวิ่งกับเขาไม่ไหวต้องให้พี่ๆอีกคน
อ๋อ
บางครั้งนักวิ่งอาจจะเก่งกว่าเรา แต่ชาวบ้านไม่ไหว
รูทที่เราไปนี่ก็คือปางยางขุนกุลผาเวียงนะครับเป็นเส้นทางเดิมของ 3 ปีที่แล้วของงานวิ่งของ UTN ในระยะ 30 กิโลครับผมไฮไลท์ของเส้นทางตรงนี้ก็คือความสูงของภูเขาดีกว่าเพราะว่าภูเขาที่น่านเนี่ยมันจะเป็นลูกที่ซ้อนซ้อนกันพอเราขึ้นไปถึงในจุดหนึ่งของภูเขาเนี่ยเราจะเห็นลูกต่อไปนะฮะที่เป็นซ้อนกันเรียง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 มันจะสวยงาม นะฮะช่วงหลืบเขาบางจุดเนี่ยมันก็จะมีเป็นน้ำตกเป็นแอ่งเล็กๆด้วย จะถือว่าตรงนี้เป็นขุนน้ำเลยก็ว่าได้
ขุนน้ำเหรอ
เพราะว่ามันเป็นต้นทางน้ำออกมา น้ำมันจะผุดออกมาจากดอยครับเพราะดอยตรงนี้มันจะเป็นรูปตัวซี มันจะผุดออกมาตามหลืบช่องดอย
If I love all the ways the world puts me to the test, if I embrace every fall, learn to grow and keep myself tall, would it hurt at all?
โอ้ย
ทุกวันนี้ก็มีกลุ่มรวมกันอยู่ก็คือชื่อว่ากลุ่มน่าน Trail Runner
แต่ก็คือมีออกวิ่งกันทุกอาทิตย์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
คือเส้นทางมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่พี่เอบอกว่า ออกแบบมาว่าอาทิตย์นี้จะไปวิ่งที่นี่
ใช่ครับก็คือตามความเหมาะสมของสมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่มด้วย
ท้าทายดีนะ พี่ก็สนใจดีแบบดูแบบ พี่ชอบที่แบบเขาชอบป่าเข้าป่ากับเราเวลาลงอย่างเดียวนะ
คือมันต้องใช้แรงตัวเอง
ใช่
ใช้แรงรถไม่ได้
แล้วเทรลสามารถพาเราไปจุดนั้นได้ นี่คือข้อดีของเทรลการวิ่งเทรลเนี่ยผมว่ามันอยู่กับธรรมชาติเยอะมากอยู่กับความคิดตัวเองเยอะมากคนเราอ่ะสิ่งที่ชอบมันไม่เหมือนกันความสุขคนเรามันก็ไม่เท่ากันเราอาจจะชอบแบบประมาณนี้อาจจะซาดิสโหดๆหน่อยอย่างเงี้ยมาตากแดดกันทั้งวันอะไรประมาณนี้
A little harder. If I love a little harder.
ครับ
Oh, we're living in the present, but our mind is in the past, past. Not knowing what we lose, don't know what will last, last.
Yeah.
ผมวิ่งอยู่อาจจะมีเด็กๆมองอยู่
ค่ะ
แล้วก็วันหลังอ่ะทำตามผม
อืมอืมอืม
เหมือนที่ผมทำตามคนอื่นที่เขาวิ่งอยู่
อืมอืม
Close to total peace. As the pain begins to ease.
แม่อีกคนไปตักน้ำหมาได้ แต่ว่าอีกคนยังไม่ได้ เขาก็แบ่งปันให้ค่ะ
Not often we can see the value that we gain. Now listen, little one, the wounds will heal in time. I know it weighs a ton, but baby, you'll be fine. You'll be fine.
เขาจะรู้ว่าเขาวิ่งมาเนี่ยเขาวิ่งหาประสบการณ์เขาไม่วิ่งหาชัยชนะและหาองค์ความรู้ของตัวเองว่าเนี่ยบ้านนี้เขาทำยังไงใช้ชีวิตกันยังไงและเขาดูแลกันยังไง เขาอยู่กันยังไง
สุดท้ายแล้วเนี่ย ธรรมชาติ จะคัดสรรคนที่เหมือนเหมือนกัน ทัศนคติเหมือนเหมือนกัน ได้โคจรมาเจอกันมารู้จักกันมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย
You'll be fine, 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 fine. You'll be fine, fine. Baby, you'll be fine.